สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวัน อะไรเอ่ย ขอประทานโทษครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับ เมื่อวานนี้ สาม ฮานอย ฮานอยปกติเด่นเดินอยู่นะครับ ฮานอย พิเศษ ไม่มา ฮานอยปกติเด่นมา บนล่างแต่เจาะไม่มา ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้ซีมงเฮงครับ เนาะเลือกเล่นที่เดินครับ สองสามวันที่ผ่านมาน่าจะพอรู้ครับ อันไหนเดิน อันไหนลูดเข้า อันไหนไม่เข้านะครับ สำหรับมาเลพิเศษวันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ สอง ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง สอง ครับ ถ้าเลขที่ผมวางถูกใจท่านจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ เดินสุด สอง นะครับ เจาะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด ครับ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด ครับ มัดห้าเข้าไปครับ มัดห้าเข้าไปครับ ก็มัดห้าเพื่อเล่นสามตัวนะครับ เพื่อเล่นสามตัว สอง ขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเค ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ อยากแตกตรงก็เล่นสามกลับหกกลับไปนะครับ ทุนน้อยก็ตรงโต๊ดครับ หรือเจาะหรือรูดสุดแท้แล้วแต่ท่านครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปครับ